กอาไปคำควร we're another video back tobuck to So today just going just สวัสดีท่านผู้ชมน้อยนดีตอนรับเข้าสู่ช่องเอเชียนไลฟ์อินยูเอสเอเนาะตอนนี้ายูมิกาประมาณน่ะซีมุต่อแรงเนาะนะีมุต่อแรงมันเกิดือบ้านเราแหละท่านผูมนอ่นมันอยู่ระวางกลางเนาะบ่งหัวสีไปเห็ดอย่างเนาะก็เลยว่าน่ะพาน้องอะไรน่ะขี่รถเล่นเนาะ คีราเล่นะนะแถวหมู่บ้านนี่แหลนะเนาะแล้วก็จะพากันไปกินคาเฟ่ไปอเล็กโซ <Yes. S 1> so, น,นเดี๋ยวอเล็กจะให้เบ <แก S 1> ิ้งทนนคนทางเนาะ ที่มางานวิวาของเฮาวันนี้ขอต้อนรับด้วยความยินดีสุภาพสตรีบุรุษทางหลายมาอวยพรใส่พร้อมด้วยน้ำใจของขวัญมากมายเจ้าภาพแต่งดองทั้งสองฝ่ายขอบใจหลายหลาที่มาอุ่น นี่พี่น้องเจ้าภาพแต่งดองขอเสริรทุกท่านเสริรหับประทานอาหารและห่วมสำราญเป็นเกียรติผู้วัเขาอาหารเต็ม้าของแก้มสุลาเครื่องดื่มเบียร์เหล้าพวกเขาจัดหาเพื่อพวกเจ้าเสริรเลือกเอาทานตามสบาย มีสิ่งใดบอดถือใจหรือเคืองข่าหรือว่ามาลายญาตว่าจะพางพาบอกเขียมของหับปนบอทันหลายสิ่งหลายอันข,าข้าตกบกพ้องพวกเขาเจ้าภาพทั้งสองขอให้พีน,น้องจงได้อภัยเมื่อเลิอ เดินทางกลับบ้านขอให้มีโชคอย่ามีทุกมีโชอย่ามีโลกเบียดเบียนหาวีอายุมันยืนวันคืนนอนหลับฝันดีให้ถือหวยอโลตะลี่เป็นเศรษฐีเงินล้าน So today we took a different car, as you can tell. We took the Corvette sports car. Very, very nice. So I'm going to show you the inside of the car. Very luxurious. <laughs> หรือใจหรือเคิร์นคาหรือว่ามาลายญาติว่าจะพังผาบบ่เข้มของฮนะับต่มันซื้อโควิดนี่ไงครับท่านผู้ชมเนาะมันซื้อรถโควิดเนาะอ่ายู่เมืองลาวอยู่เมืองไทยขอเห็นกับเจ้าคีอยู่ลยยยเลยนะท่านผะูนะ้ชมเนาะนะอันนี้มันเป็นรถอเมริก้าเนาะท่านผะู้ชมเนาะรถของอเมริกาแท้ๆเลยนะท่านผะูนะ้ชมเนาะค่อนเกีเ่ยวกันนิยมอันนี้มันเปิดหลังคาได้นะท่านผะูนะ้ชมแต่ว่าเนื่องจากว่านะนะ เนื่องจําว่าตอนนี้มันเป็นย้ำหนาวเนาะเฮาก็เปิดบ่ได้เนาะแต่ว่ามันก็ขี่ได้อยู่เพราะมันบ่ได้มีหิมะสโนอนะท่านผู้ชมเนาะอเนาะ Why are they so impatient? วเราถ้าบต้อ Beautiful ตอนนี้เ้ากำลังจะไปห้างน่ะนะสเตปโปูเนาะสเตปโปูก็คือห้างขายเครื่องกอซ่าไอ้ห้างขายห้างขายบิ๊กขายปุ้มขายซออย่างนั้นผสมเนาะห้างขายเครื่องอุปกรณ์นั่นนะอุปกรณ์นั่นแปลว่านั่นนะเครื่องมือเครื่องมือทั้งหมดผ้าบ่อเข้มค้องฮับตอนบ่อทันหลายสิ่งหลายอันขาดตกบกพร่อง กว่าเขาเจ้าภาพทั้งสองขอให้พี่น้องจงได้อภยัยเมื่อเลิกจากงานเดินทางกลับบ้านขอให้มีโซ่อย่ามีทุกมีโซ่อย่ามีโลกเบียดเบียนหาวีอยุมันยืนวันคืนนอนหลับฝันดี So, this is where you can buy all the office supplies, work supplies, business supplies, paper, boxes, stamps, anything that you would like. Okay, let's go. You know him like? Mm -hmm. he, he used to go in my school. Uh, <laughs> That's why he why can't be nice, you see. I'd be all nice, and he says, mm -hmm. should, not... I should have stayed quiet. <laughs> โอเคโอเ้อ,เอ,อ,อะไรนะติดเลยแต่ผู้ชมเนาะอันนี้ก็คือนะนะแค่บอกขายบิ๊กขายซอขายปุ้มขายอย่างก็ว่ากันไปเนาะ This is I l 3 h r e This is s t a n m a y b e s o m e r e w h e r e ตอนนี้เขากำลังอ่านสอกการประทับของบริษัทนั้นะนะผูะ้ชมเนาะเดี๋ยวขาเบัง์กันนะครับผู้ชมนะ โอเค so we got what we needed right there and so we're also now we're going to actually go to star k s โอเคเนาะๆๆตอนนี <characteristics> uh ้ด huh. ้วยนะแต่ว่าน่ะค่อยค่อยเบอันนึงที่มันมีน้าสนใจก็คือนะคอมพิเตอร์มวลลิชิปนี่ยาะโอไปเบิเซียิ่งแล้วก็ลังจากนั้นพอค a p ะไปนะห้นตร์ร เลโน่เนาะตัวนี้มันหนึ่งห้าร้อย้ามนะตัวนี้มันหนะ <c oughs> น่อสพีเนาะเอสพีกับห้าร้อยสีเก้าาะจุนะนทักดีตรงนี้ I like this one I like small you have a huge one though <c oughs> yeah o touch o o เนาะี้้อเก้า้ามน่ะตัวนี้มันเลโน่เหมืมนะ

HP is good too. SP I use. I like SP. This one is tight. I like this one. Oh, this one is chrome. Chrome like a baby. <laughs> chrome like a baby. We're looking to get this Fire HD, which you can read, use Netflix, use Spotify, almost like an iPad, but way cheaper. Look, very big, so you can read well. Super exciting! So we asked them to check if they had it in the back, and we're just waiting. What's the price? Patiently, 59.99. Very cheap. I'm mm -hmm. pretty sure before, if you can see here, um, this big one is 120, and this one is. 60 so half uh, the price ท่านผะูนะ้ชมนะ้องน่ะตัวนี้น้องอเลรไมาเห็นเลยละมัดกันนะอันมีแต่นะอ่าหกสิบดอลลาร์นึงท่านผู้ชมเนาะอ่าน้องอะไรจะซื้อตัวนี้เนาะมัน60ดอลลาร์เนาะอันนี้เขาสามารถอ่านเอาฟังเพลงอ่านปุ้มสั่งเครื่องสั่งของในออนไลน์ได้นะอัน this is belong to what Amazon Amazon yeah uh, so you can order Amazon yeah, yeah. Oh. and if you have an Amazon account you can use like it says here hmm. you can use Amazon um, Time, mm. reading, ordering, yeah. watching yeah. movies. Music. Oh, Yeah, yeah, yeah. yeah You have yeah. it? Thank you. Did you have some okay. other shopping? No, no. How can I have it? No, I didn't have it. You all happy, Alec? Okay. Thank you. Sorry. <laughs> that too? Yeah. Or is it separate? No, they're no, just together. Together. Mm. You have 嗯。No. ข,ข้อมากันเฮลูกเคยแม่ ซิงไซเรียลนน <Yeah. S 1> A day in the life of Sai. n อ t h e ค่าดองน้องแพงเงินมาพอแต่งน้องอย่าเสียใจยได้กันแลว้วจะหามาแทนให้ กันแล้วจะหามาแทนให้หากบ่พอเท่าใดไม่เท่าองค์กอดไม่เท่าเนาะแต่งกอดพอนหลังเนาะเน้องไม่เท่าเนาะเจ้าบาท่านผู้ชมน้องตอนนี้เอาก็ได้หนะสตาร์บัคแล้วน,นั่นเองเนาะน้องอะไรแฮปปี้มาก <laughs> <laughs> I just so happy นี่ก็ the starbuck ท่านผู้ชม นี่ก็คือชีวิตนะนี่ก็คือชีวิตแบบว่าอะไรนะธรรมดาธรรมดาเนาะอยู่เมืองนอกเนาะถ้าเขาบ่มีบอกบ่บ่ได้เร่งรีบกับเปี่ยนงานสินะเนอะตอนนี้ไมเวลาถึงมีเวลาห้านาทีสิบนาทีเนาะท่านผู้ชมเนาะเขากะเฮ็ดแต่ตัวเองมีความสุขอะท่านผู้ชมเนอะบอกว่าเขาจะอยู่ให้อยู่นะอยู่หัวอยู่สวนเนาะเขากะหาในสิ่งที่เขามักอะเนาะเขากะเฮ็ดเนาะเฮ็ดในสิ่งที่ตัวเองมักอะท่านผู้ชมเนอะเขากจะมีความสุขนั่นเองท่านผู้ชม happy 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 life happy life Ananta Hotel อย่าลืมไปนะอุดหนุนฮวงแหวนนะ Ananta ที่ได้นผู้ชมเนาะอยู่หลวงพระบางเนาะตอนนี้เขามีสามสาขาแล้วนะที่ได้รัชมเนาะสามสาขาแล้วเนาะเจ็ดมักสาขาใดก็นเป็นเรื่องเองเราที่ได้รัชมเนาะแต่ว่าต้องจองก็ล่วงหน้านะที่ได้รัชมเนาะคาสตันมันเต็มเนาะฮวงแหมนเขาตอนนี้มันกําลังเป็นกระแสแล้วมันกําลังดังนะที่ได้รัชมเนาะ เราะว่าจะเป็นพนักงานบอกว่าการบริการเนอะมันนานล้วนแล้วแต่มีผู้ที่มีประสบการณ์จากเมืองนอกจากต่างประเทศในน้ําเนาะไปบริหารนะัเนาะอ่านกประจําเนาะเอใจเบ้งถนนทางไปเลยนะนกประําเนาะอันนี้คือถนนนนน้อยๆนาะแถวบ้านอยเนนประําเนาะเทาดไม่เท่าอกกอดเราไม่เท่านะแตงกอนพอนหลังเนาะเนาะไม่เท่านอ เจ้าบ่าวแต่งกายใส่เสื้อสีเคยนุ่งผ้าไหมเบียงแพเจ้าสาววันนี้ใส่สุดสีใดเดเจ้าสาววันนี้ใส่สุดสีใดเด้โอมาสมกันแท้สมกันแท oh ของเตรียมเข้าวิวาสมปารธนาดังใจขะดองน้องแพงเงินบ่พอแต่งน้องอย่าเสียใจได้ โอเคเนาะท่านผู้ชมเนาะถ้าผู้ใดมักคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลดค์กดแชร์กดซับสไคร้เนาะเพื่อเป็นแฮงกำลังใจให้เแาในการทิ้งคลิปต่อๆไปในะท่านผู้ชมเนาะสำหรับคลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสบายดีท่านผู้ชมสบายดีบายบายลากจากใหม่ลากจากใหมบาย